โลกหมุนไว แต่ใจเราต้องนิ่ง แม้โลกจะหมุนเร็วเพียงใด ใจที่นิ่งมั่นคือเข็มทิศที่ไม่หลงทาง สวัสดีครับญาติธรรมผู้มีใจใฝ่ในธรรมทุกท่าน วันนี้ผมขอเชิญชวนทุกท่านพิจารณาธรรมะในหัวข้อ โลกหมุนไว แต่ใจเราต้องนิ่ง ในโลกยุคดิจิทัลปัจจุบัน ทุกอย่างดูเร่งรีบ เต็มไปด้วยเสียงแจ้งเตือน ความเปลี่ยนแปลง ข่าวสารจากทั่วโลกไหลเข้ามาทุกวินาที เทคโนโลยีทำให้เราติดต่อกันได้ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ใจของเราหลุดจากปัจจุบันขณะไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว เราอยู่กับหน้าจอมากกว่าหน้าคน อยู่กับข้อมูลมากกว่าความรู้สึกตน แต่คำถามสำคัญคือ เราเคยหยุดนิ่งพอจะฟังเสียงภายในของตนบ้างหรือไม่ ใจที่นิ่งไม่ใช่การหยุดโลก แต่เป็นการหยุดหลง ในทางธรรม การที่โลกหมุนเร็วไม่ใช่ปัญหา แต่ใจที่หมุนตามโลกโดยไร้สติต่างหากคือปัญหาที่แท้จริง เพราะเมื่อใจหมุนตามโลก เราจะหลง หลงตามข่าว หลงตามกระแส หลงคิด หลงกลน หลงโกรธ โดยไม่มีแม้แต่เสี้ยววินาทีที่จะหันกลับมารู้เท่าทันว่า ใจเรากำลังเป็นอะไรอยู่ นิ่งไม่ได้แปลว่าเฉยเมย บางคนเข้าใจผิดว่า ใจนิ่ง หมายถึงการไม่ทำอะไร เฉยเฉยไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ไม่ใช่ครับ ใจที่นิ่งในทางธรรม หมายถึง ใจที่ไม่หวั่นไหว ไม่ถูกลากไปกับอารมณ์ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ใจที่นิ่งคือใจที่รู้ทันความเปลี่ยนแปลง โดยไม่ตกใจ ใจที่ยังสามารถทำหน้าที่พูดดีทำดี คิดดีได้อย่างมีสติ แล้วเราจะฝึกให้ใจนิ่งท่ามกลางโลกที่วุ่นวายได้อย่างไร นี่คือคำถามสำคัญที่ทุกคนควรถามตัวเอง และคำตอบก็อยู่ในหลักธรรมพื้นฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ หนึ่ง อยู่กับลมหายใจ หายใจเข้า รู้ว่าเข้า หายใจออก รู้ว่าออก ฝึกวันละ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อพาความรู้สึกตัวกลับมาที่ปัจจุบันขณะ เพราะลมหายใจไม่เคยอยู่ในอดีตหรืออนาคต มันอยู่ตรงนี้เสมอ สอง ตั้งเวลาวางจอเพื่อวางใจ วันละสัก สิบถึงสิบห้า นาที ปิดมือถือปิดแจ้งเตือน เพื่อให้ใจได้พักไม่ต้องไหลตามโลกตลอดเวลา แม้จะสั้น แต่จะรู้สึกได้ว่า ใจเราชัดเจนขึ้น สาม รู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อโกรธ รู้ว่าโกรธ เมื่อกลัว รู้ว่ากลัว ไม่ต้องไปไล่ให้มันหาย แค่รู้ เมื่อรู้ชัด ใจก็ไม่ถูกอารมณ์พาไป ธรรมะไม่ใช่ของเก่า แต่คือทางรอดในยุคใหม่ พระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมะไว้กว่า สองพันหกร้อย ปี แต่ธรรมะยังไม่ล้าสมัย เพราะใจคนไม่เคยเปลี่ยน ยังโลภ ยังโกรธ ยังหลง ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าเพียงใด ถ้าใจเราไม่มีสติ เราก็ยังทุกข์เหมือนเดิม แต่ถ้าใจเราฝึกให้นิ่ง ให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ให้รู้เท่าทันความคิด แม้โลกจะเปลี่ยนเร็วเพียงใด ใจก็จะเป็นอิสระ ไม่หวั่นไหว มีพลังที่จะเลือกทางที่ถูกต้อง ไม่ถูกจูงด้วยอารมณ์หรือโลกภายนอก ใจนิ่งคือพลังแท้จริงของชีวิต ลองนึกภาพคนที่ยืนอยู่กลางพายุ แต่ยังยิ้มได้ ไม่ได้เพราะเขาควบคุมพายุได้ แต่เพราะเขาควบคุมใจตัวเองได้ ใจนิ่งไม่ใช่การหนีปัญหา แต่การเผชิญปัญหาด้วยปัญญา ด้วยความเข้าใจ และด้วยความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านที่ฟังธรรมนี้ ได้พิจารณาและลองฝึกวันละเล็กวันละน้อย แม้โลกจะหมุนเร็วก็ขอให้ใจเรานิ่งพอที่จะไม่หลงไปกับมัน เพราะใจที่นิ่งคือฐานของความสุข ความสำเร็จ และเสรีภาพที่แท้จริง ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ